หนึ่งในดวงใจคือเธอรักเธออยู่แวะใจดูยังได้ แวะใจดูก็จะพบรักยิ่งใหญ่เก็บซ่อนไว้ในภายใน เก็บมานานไม่เคยหวานซ้ำยังคืนสู้จำกลำกลืนแต่ร้อนใจ หากมีเธอร่วมเคียงหมอนนุ่นนอนใกล้เศร้าก็หายในทันใด
Impossible นี่รวมตัวกันเมื่อปี 2509 ประมาณ 2509 แล้วก็ประกวดเนี่ยปี 2511 ที่จริงพวกเราเนี่ยทุกคนเนี่ยเล่นดนตรีกันอยู่แต่ละสถานที่คนละแห่งกัน แต่เรารู้จักกันหมดว่าใครอยู่ตรงไหน แล้วคนนี้เก่งไม่เก่งเล่นอะไรยังไงเรารู้กันหมดทุกคน แล้วสมัยก่อนมันก็ไม่เยอะมากมายเหมือนปัจจุบันเนี่ยนะฮะ ของเราเนี่ยในแนวเพลงของ Impossible จะเล่นในเพลงในแนว ทุกๆแนว แต่ว่าส่วนใหญ่จะหนักไปทางพวกป๊อปพวก easy listening มากกว่าสมัยเขาเรียก bubble gum bubble gum ก็มี Indian Giver อะไรพวกนี้ Indian Giver Yummy Yummy
Yummy, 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 I got love in my tummy and I feel like I'm loving you. Love you such a sweet thing, good enough to eat thing, and it's just what I'm gonna do.
เพลงที่ได้รับความนิยมเนี่ยที่นิยมเนื่องจากว่าสมัยก่อนเนี่ยพอสมมติเราเริ่มแสดงภาพยนตร์ประกอบนะฮะประกอบในหนังเรื่องอย่างเรื่องโทนอย่างเงี้ยฮะคือเวลาคนไปดูหนังก็จะเห็นภาพเห็นเสียงเห็น รู้จักเพลง คือสมัยก่อนนี่สื่อของ Impossible จะไปในรูปแบบนั้นมากกว่า
สิ่งที่ผมรักที่สุดคือการเขียนรูป นะแล้วก็รักที่สุดคือการฟังเพลง
ครับ
เพราะว่ามีเงินเท่าไหร่ก็จะซื้อแผ่นฟังหมดเพราะนั้นถ้าผมไปทำหนังหนึ่งภาพต้องสวย
ครับ
นะเพราะเราเป็นช่างเขียน
ฮะ
มุมภาพต่างๆต้องสวยสองต้องมีเพลง แล้วก็ Impossible กำลังดังแล้วเผอิญหลานเราเนี่ยทำ เป็นนักดนตรีอยู่ในวง Impossible อยู่ด้วย
คือใครครับ
ก็คือวิชัย
พี่ชัย ทองเนียมครับ
แล้ววินัยก็เป็นเพื่อนกับลูกสาว
วินัยพันธุระ
ก็รู้จัก เป็นเพื่อนลูกสาวอะไรอย่างนี้ก็เลยไปคุยกันเขาก็โอเคเขาโอเค
พูดดังว้าวว้าวว้าวเสียงเราจะเรียกใคร มาไปที่รถไฟ ไปไหนก็เร็วพลัน พูดดังปูนปูนปูนเสียงพูดเพิ่มสุขสันต์ร้องเพลงรถไฟกัน อาเรื่องอันสุขสดใส จะเริงเริงจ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 ังผสมคลื่นเพลงกับเพลงบรรเลงไปสนุกพากันฮาเฮเฮร้องรถไฟสุขล้ำหรือไทยเพลินจริงจริงจังพูดดังปันปันปาสำราญแสนสุขจัง ที่ชวนให้กันฟัง ดังคมรื่นรมใจ
ได้ว่าล็อกตอนนั้นคนยังไม่ถึงกับนิยมมากมันเพิ่งเริ่มเข้ามาแล้วก็ทำไวละเริง เอา อัมพลมาเล่น เราจะซื้อเพลง ล็อกมาเยอะมากแล้วนั่งฟังเพลงแล้วก็ไออันนี้ดีไว้ลูกส่งของกลองอันนี้มันกระแทกกระทันอะไรเงี้ยก็เอาเต๋อมาแล้วก็คั่นไว้แล้วก็ให้ก็ฟังแนวแนวอย่างนี้นะ
ยุโรปทิศใต้ติดน้ำเหนือก็ติดน้ำเว้นทิศเดียวตะวันออกติดเอเชียยุโรปหนาวมากกว่าร้อนประชากรมากมายเหนือใต้กลางออกตก600 กว่าล้าน
นี่เอาไปฟังกันนะ ขอบคุณค่ะ
เมื่อหนังเราทำอย่างนี้มันเหมือนกับมีมิวสิกวิดีโอ ใช่ไหมแต่ว่ามิวสิกวิดีโอมันเอาภาพมา support เพลงแต่ของเราเนี่ยมันเอาเพลงมา support ภาพ
ได้ดีดสีเป่าตีก็พอใจ หมายตามใจตัว